ได้ไปหาผ้ามารีดต่อบัดนี้ ขอบคุณเด้อพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อเขียนผิดเขียนผิดขอบคุณสองล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณสองล้านดวงใจสองล้านดวงใจสวัสดีค่ะขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง Merry Christmas love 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 Merry Christmas สวัสดีค่ะหาล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องถ่ายทอดสดค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องขอกำลังใจไปต่อค่ะเก็บทรัพย์เก็บเหรียญค่ะขอบคุณสิบล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณสิบล้านดวงใจเฮ็ดให้ไลค์กันไฮไลท์ก่อนยุงยุงกัดโอ้ยยุงพี่น้องเอ้ยสวัสดีค่ะขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกแรงแรงใจสวัสดีเด้อสวัสดีครับว่าซั่นว่า โอ้ย ยุงกัดพี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆ เอ้า
สวัสดีค่ะนี่ทางของเมืองลพบุรีประหยัดเกิดอยู่
มันไปเจริญเจริญแล้วบัดนี้
สวัสดีค่ะนี่ทาง
อ๋อ ไปเตลิดเตเลยเลยบัดนี้ ขอบคุณเด้อสิบล้านดวงใจพี่น้องเอ้ย ขอบคุณมาแวะเป็นกำลังแรงใจให้ป้าเดือน ได้สิบล้านดวงใจแล้วแคปหน้าจอไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย แคปหน้าจอไว้ก่อน อ้าย อ้าว แล่นหนีแล้วบัดนี้ แคปหน้าจอไว้ ขอบคุณเด้อพี่น้อง อ๋อ ก็สิขึ้นอันนี้ซั้นเดะ คือว่าจั่งซั้นเนาะ สิ หวัดดีค่ะสิบสี่ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจค่ะ ว่าสิขึ้นบ้านนี้อีกไว้จักหน่อย สวัสดีค่ะพี่น้องขอกำลังใจไปต่อค่ะ เก็บทรัพย์เก็บเหรียญค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ ขอบคุณเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ค่ะ ขออวย ขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปนะคะ